โรคหัวใจจากการติดเชื้อไมโคแพลสมาที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นอยู่นั้นไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง แค่นอนรับการรักษาพักฟื้นสักพักก็จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่กับพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภายิ่งอันตรายถึงชีวิต เพราะก่อนที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะทรงมีพระอาการประชวรและต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ขณะนั้นพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามีพระอาการไม่สู้ดีนัก เท่าที่ทราบเวลานั้น พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาต้องทรงร่วมงานพระราชกรณียกิจและกิจกรรมการกุศลมากเกินไป และพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเพิ่งฉีดวัคซีนโควิดเสร็จ ซึ่งขณะนั้น พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามักมีอาการนอนไม่หลับ นอกจากนี้ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภายังทรงเป็นห่วงสุขภาพของพระวรชายาโสมสวลีมาก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนไม่หลับเคริยดอ ผสมผสานกับชีวิตชีวาและความกระตือรือร้นในงานการกุศล เมื่อทรงมีพระอาการเส้นเลือดในสมองตีบและต้องเข้าห้องฉุกเฉิน พระพลานามัยของเจ้าหญิงพัชรกิติยาภาก็ไม่ค่อยดีนัก พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจึงมีพระอาการทรุดโทรมมาก ข้อพิสูจน์คือหลังจากทรงประทับรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นานกว่าสามสัปดาห์ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภายังทรงหมดสติ พระพลานามัยอ่อนแอมาก แม้ว่าหมอจะทำดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่พระพลานามัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภายังไม่ดีขึ้นมากนัก หากไม่เช่นนั้น พระอาการประชวรของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาก็ยิ่งหนักหนา ดังนั้นโรคนี้สำหรับพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจึงอันตรายมาก หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมและทันท่วงที อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้